แตกตื่นกันใหญ่ เมสซี่โผล่เซอร์ไพรส์คนดูของอากุเอโรในช่องสตรีม วันที่ แปด ธันวาคมนะครับ ช่องสตรีมของเซร์คิโอ อเกวโรอดีตนักเตะของทัพฟ้าขาว ได้เซอร์ไพรส์คนดูด้วยแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับ นั่นก็คือลิโอเนล เมสซี่นั่นเอง ส่วนอีกคนก็คืออเลฮานโดร โกเมสนะครับ เป็นอีกหนึ่งแข้งของทีมชาติอาร์เจนตินา และปัจจุบันก็เล่นให้กับเซบียาซึ่งทั้งคู่ก็ได้ร่วมพูดคุยกับอากุเอโรนะครับ หลังจากที่พาทีมชาติเอาชนะออสเตรเลียมาได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายได้สำเร็จแหม่ลิโอเนล เมสซี่โผล่มาในไลฟ์แบบนี้ก็แตกตื่นกันใหญ่สิครับ ซึ่งเมสซี่โกเมสและอากุเอโรก็ได้พูดคุยกันอย่างสนิทสนมนะครับ และที่มันฮาสุดก็คืออากุเอโรเนี่ยไปแซวทรงผมของอเลฮานโดร โกเมสแหละครับที่ตัดตามเดวิดแบ็คแฮมก็คือตอนตัดผมเนี่ยก็โชว์รูปแบ็คแฮมให้ช่างตัดผมดูเลยแหละครับ แล้วก็ตัดออกมาประมาณนี้ ซึ่งอากุเอโรก็อดไม่ได้ครับ ก็เลยแซวไปว่า นายมีผมแบบเดียวกับแบ็คแฮมจริงเหรอ ถ้านายคิดว่านายคือแบ็คแฮมพวกเราก็บ้ากันหมดแล้ว อืมอากุเอโรแรงอ่ะ ถ้าไม่สนิทกันจริงไม่กล้าแซวแบบนี้นะเนี่ย <laughs> ส่วนอเลฮานโดร โกเมสก็ได้ตอบกลับอากุเอโรว่า อ๋อ ผมขอเวลาไว้หนวดสัก สองสาม วันได้ไหมอ่ะ รับรองเหมือนแบ็คแฮมแน่นอน นั่นแหละครับ แซวกันแบบนี้คนดูก็ฮากันยกใหญ่สิครับเมสซี่นะครับเรียกได้ว่าเป็นผู้เล่นคนสำคัญของอาร์เจนตินาจริงๆครับ แค่เขาออกมาไลฟ์กับอากุเอโรเนี่ยก็ยังต้องมีบอดี้การ์ดเนี่ยดูสิเปเรเดสกับเดอปอยืนอยู่ข้างหลังอ่ะ <laughs> เรียกได้ว่าเป็น professional บอดี้การ์ดจริงๆครับอ่ะนั่นแหละครับ ซึ่งพวกเขาก็ได้คุยกันหลายประเด็นเลยนะครับ และในช่วงท้ายอากุเอโรก็ได้พูดซึ้งเลยนะครับว่าเฮ้ยชัยชนะของนายก็เป็นของฉันเหมือนกัน ฉันเนี่ยเจ็บปวดมากนะที่ไม่ได้ไปเล่นแต่ แต่ฉันก็สนุกกับการที่ได้ดูนายเล่น และพวกนายก็เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันฉันเนี่ยรู้สึกเหมือนได้อยู่กับพวกนาย มันทำให้ฉันเนี่ยมีความสุขมากที่ทุกอย่างเนี่ยเรียบร้อยดี ส่วนเมสซี่ก็ได้ตอบอากุเอโรว่าเฮ้ยฉันคิดถึงแกนะ และ จี โอ ด้วย จี โอ ก็หมายถึง จิโอวานนี่ โรเซลโซ นะครับ นายทั้งสองคนเนี่ยจะอยู่กับพวกเราเสมอ อ่ะ คร่าวๆก็ประมาณนั้นแหละครับ ซึ่งอาร์เจนตินานะครับก็มีคิวจะต้องทำศึกกับเนเธอร์แลนด์นะครับในรอบ แปด ทีมสุดท้ายฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์ในคืนวันศุกร์ที่ เก้า ธันวาคมนี้นะครับเวลาตีสองนั่นแหละครับ คือผมเนี่ยอยากเอามาให้เยอะกว่านี้นะ แต่มันไม่มีซับอังกฤษเลยอ่ะ ผมหาแล้ว คือทั้งคู่เนี่ยพูดภาษาสเปนกันใช่ไหม มั้งแหละ เออ ไม่รู้เหมือนกัน ก็ประมาณนั้นแหละครับ ก็พยายามแล้วเนาะ ถ้าเกิดว่ารอนานๆไปแล้วมีข่าวมาแล้วแปลมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปย้อนให้อีกทีนะ เออ ในหลายๆประเด็นอ่ะ ผมว่าน่าสนใจอยู่นะแล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไงกับการที่เมสซี่โผล่เซอร์ไพรส์อากุเอโรกลางไลฟ์ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งข้างๆให้ผมด้วยนะครับ เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เจอกัน
Y bueno, pero si quería hacer igual.
Si tengo que hacerme igual, tengo que ponerme Botox. <laughs>
<laughs>